รวมข้อมูลเกี่ยวกับสลากดิจิทัล สำนักงานสลากเปิดจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังครั้งแรกวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับงวดที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเปิดซื้อขายสลากดิจิทัลในแต่ละงวดจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา และในวันออกรางวัลจะเปิดตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา โดยผู้ซื้อและผู้ขอรับรางวัลจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์เพื่อไม่ให้เยาวชนเข้ามายุ่งเกี่ยวในการซื้อสลากและการพนัน ข้อดีของการซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตัง หนึ่ง ซื้อได้ในราคา แปดสิบ บาททุกใบ สอง มีหมายเลขให้เลือกซื้อมากขึ้น สาม มีความปลอดภัยเพราะซื้อผ่านแอปของภาครัฐ สี่ ลดความเสี่ยงในการสัมผัส ห้า สะดวกรวดเร็วซื้อได้ทุกที่ทุกเวลา วิธีซื้อสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตัง วิธีเข้าใช้งาน หนึ่ง เลือกที่เมนูบริการ สอง เลือกเมนูสลากกินแบ่งรัฐบาล สาม เลือกซื้อสลากดิจิทัล โดยสามารถเลือกได้สองวิธีดังนี้ หนึ่ง การเลือกค้นหาสลากจากร้านค้า พิมพ์ชื่อร้านค้าที่ต้องการค้นหา กดดูร้านค้าเพื่อเลือกสลากจากร้านค้า สอง การเลือกค้นหาจากตัวเลขสลากทั้งหมด ใส่เลขสลากที่ต้องการ ระบบจะแสดงผลการค้นหา แต่แสดงครั้งละ ห้าสิบ ใบ ทำการเลือกสลากที่ต้องการซื้อ ตรวจสอบสลากและเลือกชำระเงิน เลือกวิธีการชำระเงิน และเลือกยืนยันชำระเงิน ระบบแสดงทำรายการสำเร็จ การแจ้งเตือนการขึ้นเงินรางวัลผ่านแอปเป๋าตัง ระบบจะทำการแจ้งเตือนการถูกรางวัลผ่านแอปเป๋าตัง เลือกสลากที่ถูกรางวัล เลือกวิธีขึ้นเงินรางวัล โดยสามารถเลือกให้โอนผ่านบัญชีที่ต้องการ หรือขึ้นรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลาก กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนเพื่อใช้สำหรับออกใบเสร็จรับเงิน หรือใบกำกับภาษีในการขึ้นรางวัล ยืนยันการขึ้นรางวัล ระบบจะแสดงการขึ้นรางวัลสำเร็จ